สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ อากาศวันนี้แดดนะ เอาเมนูแรก
ค่ะ ลูกค้าสั่งชาเย็นปั่นนะคะหมดลูก
เอาพี่อ้อยสวัสดีกล้องแล้วเมื่อกี้ สวัสดีครับ
เลยเหรอคะ เดี๋ยวลูกค้ารอนาน
เมนูนี้เป็นอะไรครับพี่อ้อย
ชาเย็นปั่นบุกมุกค่ะ
ชาเย็นปั่นใส่บุกมุกด้วย นี่ครับบุกมุก นี่เลย
นี่นะคะบุกมุกอร่อยอร่อย
บุกมุกนี่เวลาเคี้ยวก็จะเป็นกึดๆนะครับ นิ่มๆหนืดๆ เป็นรสสัมผัสที่ดีนะครับ
อร่อยนะคะ หอม
โอ้ยพี่อ้อยเอ้ย หืมสีชาไทยสวยมากเลยพี่อ้อย
เข้ากับบุก
กลิ่นหอมด้วยนะครับ อยู่หน้ากล้องตอนนี้ ไปดูบุกมุกครับ แบบนี้กี่บาทพี่อ้อย
สามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาทนะครับ
สี่บุกหมกไปเลย จ้า ใส่เลยนะคะ เนสกาแฟเย็นนะคะ จ้ะ
ฝาสีขาววันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายขาวนะครับ ฝาสีน้ำตาลจะเป็น Coffee Mate นะครับ บางวันพี่อ้อยก็สลับฝานะครับ
ตากล้องต้องสังเกต
มั่วไปหมด <laughs> ต้องอธิบายบอกก่อน
ตากล้องต้องสังเกตเองนะคะ
แก้วนี้พี่อ้อยจะทำเป็นแคนตาลูปนะครับ
แคนตาลูปเย็นนะ
โอ้ดูสี
หอม หอมมาก
แคนตาลูปนี่ก็จะมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะ
แคนตาลูปนี้น้ำตาลไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าผงมันมีความหวานอยู่แล้ว ชอบมากเลยนะคะ เวลามันมีสีคนละโทนแบบนี้ สวยมาก
สีเขียว สดใสนะครับ แล้วก็จะราดโฟมนมนะครับ
เสร็จแล้ว แก้วละยี่สิบห้าบาท
หน้าตาน่าอร่อยมาก เมนูเย็นแก้วละยี่สิบห้าบาทนะครับ นี่กาแฟ
สามสิบนะจ๊ะ เนสกาแฟเย็นนะคะทุกคน วันนี้บรรยากาศดีเหมือนอยู่ท่ามกลางทุ่งนาเลย มีแดด
ลม
แล้วก็มีลมเบาๆ ไม่ร้อนมากนะ คิดถึงทุ่งนาเลย
แดดหน้าหนาวนะครับ แดดไม่ร้อน
ได้ยินว่า กรมอุตุว่าปีนี้จะหนาวนะคะ เรามารอดูกัน
หนาวกว่าทุกปี
เดี๋ยวจะไปซื้อเสื้อหนาวรอแล้ว
ใช่ไหม ปกติซื้อเสื้อกันหนาวมาไม่ค่อยได้ใส่นะ
ใส่สองวัน
สองวันหยุดหนาวใช่ไหมพี่อ้อย
วิ่งไปซื้อค่ะ วันแรกหนาววิ่งไปซื้อ นี่นะคะ ซื้อไปขายที่ร้านประจำทุกวันนะคะ
เนสกาแฟเย็น เสร็จแล้วเนสกาแฟเย็น
เสร็จแล้วค่ะ ยี่สิบห้าบาทค่ะ โอริโอปั่นนะคะ
ผงนมสดนะครับ
ถ้าดูแล้วมันเละไปเราก็น้ำแข็งเพิ่มนะคะ ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หนึ่งซอง แค่นี้พอ
ปั่นสามครั้ง จืดจืด
เอาให้ลูกค้าได้เคี้ยวนะคะ
ปั่นมากกว่านี้มันจะเละนะครับ เดี๋ยวโอริโอจะเละ ราดซอสช็อกโกแลตด้วยนะครับด้านข้างแก้ว โอริโอ นมสดปั่นนะครับ แบบนี้กี่บาทพี่อ้อย
สามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาทนะ
ปั่นที่ร้านขายสามสิบบาทนะคะ
ถ้าเย็นก็ยี่สิบห้าเนาะ
จ้า ต่อไปเป็นเมนูโอเลี้ยงนะคะ
โอเลี้ยงแก้วนี้พิเศษ ไม่ใช่พิเศษสิยี่สิบบาทผมพูดผิดนะครับ
โอเลี้ยงนะคะ
โอเลี้ยง
มีแค่
โอเลี้ยงทำไมมันยี่สิบบาทวะ
มันมีแค่น้ำตาลค่ะ เราไม่ได้ ไม่ได้ใส่อะไรเยอะ ไม่ได้ใส่นมข้น ไม่ได้ใส่นมจืด เราใส่แค่น้ำตาล
อ๋อ ราคาประหยัดดีนะครับ
ใช่
แบงค์สีเขียวแบงค์เดียวก็ได้กินแล้วนะครับโอเลี้ยงยี่สิบบาท นี่แล้วก็วัตถุดิบดีด้วยนะครับ
ราคากำลังพอเหมาะนะคะ
ยี่สิบบาท แบงค์สีเขียวใบเดียวนะครับ ได้กินละ
เราก็ปรับราคาตามต้นทุนเมนูนะจ๊ะ
โอ้ย พี่อ้อย กินไหมหอม
หอม ยิ่งชักยิ่งหอมนะคะ ชักไปชักมา ยิ่งหอม
กี่รอบเนี่ยครับ สี่ห้ารอบ
สี่ห้ารอบค่ะ ชักไปเลย
หอมเลยอ่ะ
ใช่ ยิ่งชักยิ่งหอม ชักมากหอมมาก มีแค่นี้ค่ะ
แล้วก็น้ำตาล
ที่เราใส่ ใช่ มีแค่นี้เลย ขายยี่สิบบาทได้
โอ้ย หน้ากล่องตอนนี้หอมมากนะครับ
ตากล้องกลืนน้ำลายอีกแล้วค่ะ
หอมเดียว
แต่ก่อนพี่อ้อยเปิดร้านใหม่ๆก็กินทุกวันนะคะ กินทุกวัน
ชิมของตัวเองใช่ไหม
ใช่
หารสชาติไปเรื่อยๆนะครับ
แรกๆที่เปิดร้านกินเองทุกวันเลยค่ะ วันละแก้วสองแก้ว มันหอมยั่วใจ ขายยี่สิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะ
ไม่เห็นสติ๊ก ไม่เห็นไอ้สกรีนเลยนะ
ใช่แล้วมันมันดำเหมือไปด้วยกันแล้วค่ะ
<laughs> ดำดีสีไม่ตกนะครับ
อร่อยค่ะหวานมันหอม
เสร็จแล้วยี่สิบบาทเดี๋ยวรอลูกค้ามารับนะครับ นี่มาดูเมนูหน้าร้านนะครับ มีปีโป้น้ำติ่งฟงต่างๆนะครับ นี่ แล้วก็นี่ลูกค้าเวลามาถึงก็จะยืนดูเมนูหน้าร้านนะครับ ว่ามีอะไรบ้างพร้อมราคานะครับ แล้วก็นี่นะครับผงแคนตาลูปนะครับของพี่อ้อยนะ นี่แล้วก็อ่าอะไรล่ะ บุกมุกนะครับ ผงโกโก้นะครับ แล้วก็แก้ว นี่เมนูยอดเห็ดนะครับ อีกเมนูก็คือ ชามะนาวนะครับ พี่อ้อยใช้มะนาวเป็นลูกอย่างนี้เลยนะครับ สดๆเลย แล้วก็โถกรองอยู่ด้านบนนะครับ มันข้นแล้วก็ซอสต่างๆนะครับไว้โรยด้านหน้านะครับ หรือโรยใส่ฝาใส่แก้วอะไรก็แล้วแต่พี่อ้อยจะทำนะครับ อารมณ์แกยังไงก็แล้วแต่แกนะครับ
เดี๋ยวค่ะลงลูกค้า
ครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ รับชมร้านพี่อ้อยแล้วก็ช่อง It's GOLF นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ